หน้าคอยคือกบนี่มันยังมันแม่นคอยขอเป็นแฟนเจ้าได้บ่ เสียอ่ะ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 หน้าคอยคือกบนี่มันยังมันแม่นคอยขอเป็นแฟนเจ้าได้บ่
สำบายดีทุกคน สำบายดี ตอนนี้บ่าวพรสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ดงลิงพี่น้องสิพาเข้าไปในได้ดงเลย ว่าหลายคนก็สิ เคยเห็นแต่ทางด้าน นอกนอกของดงลิง แต่มือนี่บ่าวพรสิพาพี่น้องไปเบิ่งอ้าพี่น้องไอ้ต้น ย่างนี่ใหญ่ไอ้ที่พี่น้องเอ้ย สูงอยู่ประมาณสามสิบเมตรพี่น้อง ต้นไม้ต้นนี้ ไปเบิ่งบรรยากาศในดงกันเลยพี่น้อง ไปกับบ่าวพรนี่แหละ แล้วก็มี ไก่นำเที่ยวก็คือ น้องๆเขา พานำเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ พาไปกับบ่าวพรเลยพี่น้อง ตัวนั้นบักเดือใหญ่อะไรเนาะ กินได้แล้ววะเนี่ยบ่ อ่ะ มีแต่ลิงกินเนี่ย ต้นบักเดือขาวพี่น้อง อันนี้บ่แม่นหอบ่แม่นหยัง
บ่ เรื่องนี้
อันเฮือนลิงนั่นนี่ โอ้พี่น้องไปไปเบิ่ง
หออยู่ใน
เฮือนลิง สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ดอนหอพี่น้อง อยู่ในดงลิงนี่แหละ เมื่อนี้คือว่าบ่าวพรพาตะลุย <laughs> นี่คืออุดอุดบ่อุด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 น่ะคือหยังล่ะ หมูบ่ อันนี้คือลิงพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ลิงอยู่ เวลาฝนตกอะลิงสิเข้ามาซนนั่นนี่เนาะ โอ้ ตอนนี้ก็คือเอาหมูไว้อยู่ก่อน โอ้ บรรยากาศในดงพี่น้อง โอ้ไก่นำเที่ยวเฮาก็ได้ ผู้ถือกรุ๊ปอันนั้นเนาะ <laughs> ปิดหน้ามาแต่ว่าผู้ถือกรุ๊ป
จะไม่
<laughs> โอ้ไก่นำเที่ยวครับพี่น้อง น้องๆบ้าน ดงเมืองพี่น้อง เป็นพาเที่ยว อันนั้นคือเซเลยเนาะพี่ไปทุกคน สิพาไป เบิ่งเซแล้วก็ สิไปเบิ่งดอนหอพี่น้อง คนบางคนพาไปเก็บหอยเนี่ยเด้อ
ไป
สองคนนั่นแหละไป ป้าอายายนะไว้ไปเก็บหอย
อืมแต่ที่ไปแจกแต่กลางคืนนะคืออยู่ ที่ไหนไปกลางเว้นบ่ได้แดด
โอ้แดดบ่เป็นหยัง
ฮ้อนนะดิโอ้ยบอกเลย มันแดดน้ำมันฮ้อนฮ้อนบ่เกิน
โอ้ตอนแรงๆเนาะ
แรง
ถ้าอย่ามอนว่าสิไปเก็บหอยพี่น้องกับน้องๆน้องว่า หอยบ่ขึ้นหอยหอยเชอรี่พี่น้อง อืม น้องๆกับปัญญาอังก่อนพี่น้อง ก็ได้มาพรสิ ไปเบิ่งบ่อน
เป่าเป่าได้หมวก
หอบ่อน หอคุณหอมเหสักของ ดงลิงเนี่ยพี่น้อง
ตัดเถียง มันแดดมันแดด
โอ้ตอนนี้ สาวๆน้ำเขียวพี่น้อง
สวย
กับอ่าสาวหล่อคนหนึ่งพี่น้อง
ใครสนใจ
วันนี้มีมีสาวหล่อคนหนึ่ง
ติดตามมาทางประพรเด้อ ส่งเงินมาพร้อมแล้วมาได้ค่ะ
มีสาวหล่อคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเป็นว่าโสดได้สาวหล่อฮะ โสดบ่ โสดโสดอันนี้ก็โสดโสดแฟนติดบ่ โอ้พี่น้อง
เขาก็เขินก่อนวะ
แม่นแม่นอยากเบิ่งกกมันมีเผิก โอ้ มาหอดกับลิงต้อนรับเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่พอนะ โอ้ยอย่างเราคือกันได้ถูกอย่าเหอะ บ่ ไปกลางหลัง เอาชักบังหมดแล้วก็อย่าง ฮ่าผู้บ่าวนางถูก
อันนี้ก็คือลิงพี่น้อง ขออนุญาตได้ลิงเอ้ย เจ้าป่าเจ้าเขานั่นแหละจะมาถ่ายต้นเผิง ให้พี่น้องได้เบิ่งคือนี่คือตะลุยในกลางดงเลย อันนี้ก็คือดงลิงนะบางคนเห็นแต่ทางนอกว่าเอ้ยดงลิงดงลิงนะ แต่บางคน น้อยคนพี่น้องสิจะได้เห็น ว่า ในในดงลิงมันเป็นแบบใดเนาะ คลิปนี้บ่พร สิพาพี่น้องไปเบิ่ง อันนี้ก็คือ บริโอ้ตัวใหญ่ดิพี่น้องไอ้ลิง อ้าวลีช้ำอะไร โอ้ อันนี้เข้ามาดงลิงพี่น้อง อากาศพี่น้องเอ้ย เข้ามาตอนเที่ยงเลยอากาศเอ้า ขนาดเลยฮ้อนฮ้อน
ส่งห่างหมดเลย
โอ้เพิ่งห่างไปเลย
โหเขาไว้ให้ลิงเธอ อืม
ต้นเพิ่งอยู่พี่ที่บ่
ก็ถูก อันนี้เขาไว้ให้ เฮ้ยหนัก
โอ้พี่น้อง อันนี้เห็ดเฮลิงลินเด้นี่นะ
อืม
แม่น
เห็นให้ลิงเล่น้
โอ เห็นอันนี้บน ทางไปบนเพิ่ง อันนี้ก็คือบนลินของลิงโอ้
และอันนี้ก็แบบร้านขายเครื่องอนาคตเรา
มันมันมีเป้ด้วยในหันแต่ว่าเขาจะตัดออก
อันนี้จะเห็ดบอนห้างขายเครื่องบ่
แม่น
คนหนังดูคน
ขายกล้วยขาย
เออขายแบบมาขายคนแหวกเข้ามา
คน
อ่าเข้ามาลิดมาส้มเลยมาซื้อกล้วยให้ลิงเลยเนาะ โอ้ เนาะไอ้มีอัน สลิงให้ลิงขี่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ไม่ใช่ละเพิงอยู่ใช่ละ
มันห่าง
โอ้นี่ต้นเพิงพี่น้องแต่ว่า เพิง บ่มีพี่น้องมือนี่ ห่างมันแหละ นี่คือทางไปต้นเพิง เอ้านาทีมาจำพรรษาเพิ่นโอ้นี่ห่างมันเนาะ
ไปจำพรรษาอยู่ภูเด้เพิ่นเพิ่นขึ้นไปอยู่ภู
อู้
โอ้เป็นประจำ
แล้วเพิ่นลงมา
ออก
อยู่โพ
ก็ดำเบิดแล้วค่ะ
พรรษาแล้วมันลงมา ไปเด้อสินางขาอยู่นี่ มา
โอเค ไปพี่น้องไปไปเบิ่ง ไปเลาะเบิ่งมีคนห่วงยางพอได้พี่น้องไหมเฮ็ดให้ลิง ได้หลิน
เจ้าก็ขึ้นได้ได้
มากก็เห็น
โอ้บ่หันขึ้นยันตก โอ้พี่น้อง
ผู้ ผู้บ่าวเธอ
เข้ามาทางในมีแต่ลิงพี่น้องเอ้ย
อยู่กกสมพอนี้
นี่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 อันนี้ก็ลิงพี่น้อง นี่อ่ะโดดมาใส่เลย โอ้โหพี่น้อง เข้ามาในนี่ มาในนี่ก็ลิงก็หลายเนาะ มีลิงหลายอยู่พี่น้องเข้ามา ทางด้านในนี่
มาได้ยังยัง
โอ้ยโอ้ต้นเพิงค่ะ
สองเลยนะทาง นั่นทางโน้ยนั่นทางนี้
เพิ่นหาก็มา
โอ้พี่น้อง
แม่นทางบ่แม่นเขานำเขาบ่
บ่ทางทาง
เอาเลยมันตีนเด้
ทางเพิงพี่น้อง
แม่มันแหละหลุดๆหลายๆอยู่ อุ้ยตกใจเบิด
ปกติแล้วเพิงสิมาเต็มอยู่ในต้นไม้นี่เนาะแต่ว่าตอนนี้เพิงบ่เห็นเลย เพราะ เพิ่นย้ายบ่อนนะนะ
ออกพรรษา ลงมา เพิ่นไปอยู่ภู
มันไปอยู่ภูเพิ่นว่า
ออกพรรษาแล้วเพิ่นสิลงมา
ออกพรรษาแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นสิลงมาอีกแต่ว่า
ลูกลูกคือนางถือลูกเพิ่น
บ่พรสิได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีก
เวลาเพิ่นก้มลูกเพิ่น
อีก
มันเหี้ย
พุ่นแหละออกพรรษาแล้วพุ่นแหละสิมาเบิ่งอีกว่าคันมีเพิ่งหลายๆแล้ว
เรากี่เอ้ย
บ่พรสิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะนี่คือต้นต้นยางใหญ่พี่น้องถือว่า เพิ่นต้นเพิ่งอะไรเพิ่งมาจับ
เลือดโถมัน
เห็นแต่ขาพี่น้องเห็นบ่อนจับ เต็มอยู่พุ่นแหละ พี่น้องมันบ่พรสิพาพี่น้องไปเบิ่ง บ่อนนอนหอพี่น้อง อันนี้บ่ดอนหอ โอ้อันนี้คือหอเห็ดสักพี่น้อง ต้นไม้ก็ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อุดมอุดมสมบูรณ์อันนี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ใน ดงนี่นะ ถือว่าดงนี่ใหญ่สมควรพี่น้อง แต่สไลด์ก็คนก็จะไม่ได้ค่อยเข้ามาพี่น้องเข้ามา เลาะเบิ่งเลาะส้ม อันนี้ก็คือ
มันตัดมันลมเลย เด้
หอไม่ให้ซักเป็นพี่น้อง ขันยางออกไปเด้ไปพ่อยังปวดครัวบ่
ไปครัวถึงครัว
ใกล้ๆบ่กับครัว
ใกล้กัน
บอกไก
เด้ตรงมาเนี่ย
ไปย่างไปเลย
อย่างเอาทางคุณเลยทางคุณเลยนะ
เออย่างไปพูดก็ได้งูไปวัดเลยก็ได้
อืมฟังเถอะ
อันนี้คือน้อง
มันหลากหลายนะ ว่ามาเก็บหอยนี่ก็คือหอยมันถือนี่
น้องน้ำ อยู่ในอันกลางดงเนี่ยแหละพี่น้อง อันนี้ก็คือ หอเพิ่นพี่น้องหอ อ่าแต่พี่น้อง ธรรมศาสตร์ก็ ในในดงก็คือว่า อุดมสมบูรณ์พี่น้อง
เฮาเนาะ
มีแต่ต้นไม้พี่น้องเอ้ย แต่สิบอกหมดพี่น้องแต่ต้นสื่อต้นไม้แต่แต่ละต้นคือ มันสิติดป้ายบอกหมด อาจารย์ ผู้ใดเข้ามา เที่ยวดงลิงก็มาอ่านเบิ่งได้พี่น้อง นี่บ่พรพาลุย ในดงเลยพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่งพัด บ่เห็นเพิ่งเพิ่นย้ายนะพี่น้อง เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศในรวมๆใน ดงนี่แหละก็เลยสิกลับออกไปแล้วพี่น้องสิออกไปใช้ผู้ใดทาง ขัวขามมานะ พอบ่พรเข้าไปขางเบิ่งทางเซ แต่ว่า โอ้ต้นอันนี้นะก็ถือว่า เป็นยาเลยพี่น้องต้น เป็นหางไม้หักยาเลยพี่น้อง คือว่าใส่ปัวพยาธิได้ ก็ถือว่า อยู่ในดง แห่งนี้ก็ถือว่าสมุนไพรนี่ คือว่าครบได้พี่น้อง สบพร เห็นนี่นะเพิ่นติดป้ายบอกว่าเออยานี่ต้นนี้หักษา แบบนั้นแบบนั้นนะนะ ปัวพยาธิแบบนั้นแบบนั้นคือเป็นยาพื้นเมืองลาวพี่น้อง ก็ถือว่าอยู่ในดงของ ดงลิงนี่แหละพี่น้อง ดงมเหสักเพิ่นนี่ก็ถือว่าครบหมดพี่น้อง ต้นไม้ก็โอ้ นี่แต่ต้นใหญ่ๆพี่น้อง
มันบ่ได้
สูงระดับ
น้อง
ห้าสิบเมตรแล้วพี่น้องไอ้ต้นนี้
น้องน้อง น้อง
ต้นนี้นะถือว่าสูงประมาณห้าสิบเมตรเลยพี่น้อง โอ้ถือว่า
มันบ่ลง
ยังบ่สุดเลยพี่น้องยอด ถือว่า มัน ต้นยางต้นนี้ก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องสูง โอ้ แล้วห้าสิบเมตรหรือว่าร้อยเมตร เพื่อสุดยอดเนี่ยประมาณยอดอยู่ถึงยอดประมาณร้อยเมตรเนาะ ต้นไม้สูงอะไร โอ้ อันนี้ก็มาฮอดดงลิงบอด ขัวขาม มาฮอนเลยพี่น้อง แต่ว่า หลายคนก็มาก็สิ มาฮอดแต่นี่เนาะพี่น้องแล้วก็ สิได้หยุดนะเพราะบางคนก็สิบ่เคยเข้าไปแล้วก็ สิบ่กล้าเข้าไปแต่ปกติแล้วมันสิมีทางบอกพี่น้องมีป้ายบอกสัญลักษณ์ให้เราเข้าไปเบิ่งดอนฮอหรือว่าเข้าไปเบิ่งกกเผิ่งหรือว่าต้นไม้ที่ใหญ่ที่ว่ามีเผิ่งมันจับได้หลายแต่ว่าตอนนี้เผิ่งเพิ่น ย้ายเพิ่นนะตอนเข้าพรรษานี่ออกพรรษาแล้วจังสิมีเผิ่งมาพี่น้อง นี่บ่พรก็เคยมาถ่ายแล้วพี่น้องอีกคลิปหนึ่งอยู่ที่หัวขาม ดงลิงนี่แหละแต่ว่า คลิปนี้บ่พรมาเข้าไปในดงเลยพี่น้องแต่ว่า บ่พรกลับออกมาทาง ขัวขาม เข้ามาดอนหอนี่แหละขามน้ำอันนี้คือเป็นน้ำมีน้ำได้พี่น้อง อืม ใส่ขัวขามเข้ามาก็คือเราต้องขามขัวนี่เข้าไป อันนี้บ่พรเข้าไปข้างเบื้องทางเซเลยเพราะว่าไปสู่น้องๆเพิ่นออกมา เข้ามาพามาเลาะอะไรพี่น้องพาบ่พรมาเลาะเบิ่ง ธรรมชาติใน ป่าในดงดงเนาะเขาเอิ้นดงลิง ก็คือว่า บ่าวพรเข้าไปแล้วก็คือว่าอากาศคือว่าสุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้ลิงลิงลิง ลิงเดี๋ยวถือว่า ถือว่า ฮอด ออกมาฮอดหน้าทางทางยางแหละพี่น้องอันนี้คือประตูทางเข้าก็มีทาง ผู้รับผิดชอบเนาะผู้ดูแล ในดงลิงที่เพิ่นก็ ให้บริการพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือคนที่เข้ามาพี่น้อง ที่เข้ามาหาที่เข้ามาชมลิงเนาะก็ต้องเข้ามา แล้วก็ ซื้อปีซื้อบัตรนำเพิ่น เพิ่นก็ให้คอยให้บริการเด้อพี่น้องถ้า เปิดทุกมื้อเลยบ่ โดย สำหรับปีได้คนลาวฮะ
ลาว คนละสามพันนี่แหละ
สามพันกีบคนต่างประเทศได้ฮะ
ห้าพัน
ห้าพันกีบเนาะพี่น้องคนสำหรับคนต่างประเทศแม่นห้าพันกีบสำหรับคนลาวเฮาแม่น
สามพัน
สามพันกีบพี่น้องเอ้ยครับ มาเบิ่งได้พี่น้องมาเที่ยวมาชมได้มีหลายอย่างหลายแนวคือบ่าวพรถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งและก็มาหาอ้ายเพิ่นและเพิ่นก็ ให้คอยให้บริการอยู่พี่น้องเปิดทุกมื้อเพิ่นนะบ่มีมื้อพัก อืมนะขอบใจเด้อ โดย โอ้ลิงพี่น้องหลายๆอีหลี ก็ถือว่า ไอ้มีบ่อนผากรถนะพี่น้องเขามาผากรถไว้อยู่นี่เลยบ่ต้องย้านว่ารถเสียรถหายสำหรับผู้ใดขี่รถจักรมาหรือว่าขี่รถใหญ่มากับมีบ่อนผากรถ มีคนดูแลมีคนเบิ่งแยงรถทางให้พี่น้อง สำบายดี เออ โดย ให้ ทาเลยเนาะทารักหัว
เจ้าท่ารัก ท่ารักขอบทางแล้ว
ทารัก รักขอบทางพี่น้องให้สัญญาณแล้วกลางค่ำกลางคืนพี่น้องเอ้ยญาณ
เจ้าเด้รถมากันแล้ว
คนมาพัด อันนี้เป็นเห็ดเป็นหยังสิไว้เห็นหยังอันนั้นกั้นไว้นี่
รถสุดท้ายคุณมาจอดเกอลิงแถวนอกบ่ให้จอดจอดทางนี้ผมอันตรายลิงอย่าให้พวกเขาไปจอดในพุ่น
เอออยากให้เข้าไปในเนาะเออ
เจ้าเพราะว่าลิงรถตั้มเนาะเวลาเพื่ออะไรรถ
อ่าโดย
ลิงมันสิสวนชนนทางเลย
โดยโดยก็คือคือเป็นเหตุป้องกันลิงเนาะพี่น้องเพราะว่าคนมานั่นแหละ
ไว้กั้นกั้นรถ
อ่า
กั้นรถไว้
อืม
รถมาจอดเพื่อลิง
รถนั่นแหละคือ
กันลิงลิงได้เลย
คือรถเนี่ย โดยให้เกลืออยู่ทางในเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ไผก็มาผัดจอดเนาะพี่น้องจอดอยู่ข้างเบื้องนี้ก็เหตุให้เกิดอุบัติเหตุก็คือรถนั่นละเหยียบลิง เหตุให้ลิงนั่นตายพี่น้อง ก็ถือว่าบ่อนอนุรักษ์ ลิงก็คือว่าเพิ่นก็ต้องได้ เหตุมาตรการนี่ก็คือบ่อยากให้คนนี่จอดอยู่บริเวณแคมทางคือแบบนี้นี่พี่น้องบ่อยากให้คนจอด จอดเกลือลิงหั้นนะอยากให้เขามาจอดอยู่ทางในเพราะว่าเพิ่นก็มีบ่อนบริการผากรถแล้วก็มี ผู้รับผิดชอบอยู่ในหันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อดูแลเบิ่งแยงของเพิ่นก็คือ ทาง ซุม เพาะเพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะได้มา รับผิดชอบเวียกงานอยู่ในอันดงลิงนี่ก็เพิ่นก็ให้คอยให้บริการถ้าผู้ใดอยากมาเนาะว่าเออยากยันว่าบ่มีบ่อนผากรถผากล่างเข้าไปเลาะก็ยันว่ารถเสียนั่นนี่ มีบ่อนผากรถ ให้พี่น้องคันถ้าว่าเออย่านลงมา แล้วบ่เคยมาจักเทื่อก็มีผู้พาเข้าไปเลาะพี่น้อง
แม่นมีมี
แม่นมีเพิ่นน่ะมีครบหมดพี่น้อง โดย นะขอบใจเด้อ โดย
ลายได้ปะหมอไป
อาศีรักพี่น้อง
ตัดขอบทางเด้อพี่น้องเด้อ
ทางอัน เอฟ ซี ทาง ยู เอส เอ เพิ่นว่าอยากให้มาถ่ายอัน ภาพอ่าในดงให้เบิ่งเพิ่นว่าดงลิงนี่ บ่บ่ได้มาบ้านเพิ่นว่าอยากให้เบิ่งลิงลิงหลายบ่เพิ่นว่า โอ้ลิงก็หลายพี่น้องเอ้ย
หลายกว่าเก่า
โอ้
กี้ยังว่าบ่หลาย บ้านนี้โอ้
นี่คือว่าหลายขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่า ออกลูกตลอด คือว่าหลายพี่น้องเอ้ยท่านผู้ใดอยากมา ลิ้นมาเที่ยวอยากมาให้อาหารลิงก็มาได้พี่น้องเอ้ย
รับน้ำน้อง
สำหรับสองสาวละกะ สาวหล่อเพิ่นกะคือว่าจบภารกิจพี่น้องเอ้ย จบภารกิจสิพาย่างกลับ อ่าเมื่อเฮือนเมื่อบ่อนอนาคตก็คือ เพิ่นเป็นคนบ้านดงเมืองนั่นแหละเป็นคนเป็นคนเจ้าถิ่นว่าสิซะให้เจ้าถิ่นเพิ่นพามาได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ โอ้โอ้โอ้หยุดก่อนหยุดก่อนเจ้าถิ่นนะจะพอย่างไว้หลายเห็นว่าก็ได้
แดด
ไปย่างย่างเจ้าถิ่นเนาะเจ้าถิ่นเพราะว่าแดดได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้สาวงามๆพี่น้อง ครับผู้หนึ่งก็ใส่กรุ๊ปกะหล่อได้พี่น้องเอ้ย คนนั้นก็คือหล่ออยู่
ทางนี้เลย
โอ้พี่น้องเพิ่นพามาเลาะมาเที่ยว
พาเพิ่นมาเที่ยวกันแดดๆนะเนาะ
พา แดดแดดเลยเอาตอนเที่ยงๆเลยเนาะพี่น้องเอาตอนสิบสองโมงเลยเป็นจั่งใด เออ ตอนนี้บ่าวพรกับมาฮอดวัดบ้านดงเมืองแล้วพี่น้อง พอดีมาแต่พูดแล้วครับออกจากดงลิงก็เลยเข้ามา ทาง เข้าวัดพี่น้องเขา มาวัดบ้านดงเมืองนั่นแหละวัดพุทธองค์ดงเมือง ก็เลยสิกลับแล้วพี่น้อง สิ กลับเมื่อบ่อนบ่าวพรฝากรถแล้วก็บ่อนไปสู่น้องๆเพิ่นพาไปหลอกนั่นแหละพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิได้ จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพรเด้อพี่น้องเด้อ รอลุ้นกันว่าคลิปหน้าบ่าวพรสิเฮ็ดหยังออกมาอีก ต้องรอลุ้นกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายพี่น้อง